สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนพดีไซน์วันนี้ใครมีลูกชายห้ามพลาดเลยนะครับผมมีทรงผมเด็กมาฝากกันอายุประมาณ หนึ่งถึงสิบ ปีทรงผมเท่ๆทั้งนั้นเลยไปดูกันเลยครับ มาดูทรงผมแรกกันเลยนะครับทรงผมนี้ลองทรงกลางไปถึงสูงนะครับข้างบนจะสั้นนิดนึงเหมาะกับน้องที่มีผมเส้นใหญ่หนาแข็งครับมาถึงรองทรงกลางอีกแบบหนึ่งนะครับความขาวอยู่ระดับกลางนะครับแล้วก็ข้างบนอาจจะสั้นอาจจะยาวแล้วแต่เรานะครับเหมาะสำหรับคนที่มีผมแข็งหรือว่าผมอ่อนก็ตัดได้เช่นเดียวกันครับน้องคนไหนนะครับที่อยากจะไว้ด้านบนครับก็ตัดรองทรงกลางแบบนี้นะครับไว้ด้านบนได้เลยครับส่วนน้องคนไหนนะครับอยากจะไว้ผมยาวหน่อยนะครับก็ให้ตัดทรงนี้ครับรองทรงต่ำแบบมีขอบเท่ๆครับมาดูทรงต่อไปกันเลยนะครับทรงผมทรงนี้ก็ทรงผมสั้นนะครับความขาวก็ประมาณกลางๆเช่นเดียวกันครับแต่ด้านบนอาจจะซอยสั้นหน่อยแล้วก็นะฮะกันหน้าผากให้ดูเหมือนหน้าม้านิดนึงนะครับหน้าม้าสั้นแล้วก็กันจรให้หล่อๆเท่ๆครับถัดไปเลยนะครับตัวนี้ก็ทรงผมสั้นหน่อยนะครับเพิ่มความเท่ด้วยการกันด้านข้างนะครับกรีดร่องนะฮะแล้วก็กันด้านหน้าด้วยนะครับคล้ายๆหน้าม้าแต่ไม่ถึงกับหน้าม้านะครับมีส่วนโค้งด้วยนะครับให้มันเข้ากับร่องนิดนึงนะครับมาดูทรงผมถัดไปเลยนะครับทรงนี้ก็เป็นรองทรงสั้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เพิ่มความเท่ด้วยการกรีดร่องนะครับไว้ข้างบนเพื่อจะใส่เยลให้หวีตั้งๆนิดนึงนะครับ มาดูอีกแบบหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรองทรงกลางนะครับความขาวระดับกลางนะครับข้างบนสั้นๆอันนี้ตัดข้างบนแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับมาตรฐานนะฮะไม่ต้องกันไม่ต้องทำขอบอะไรนะครับเพราะว่าเด็กเขาคนนี้เขาดูน่ารักอยู่แล้วนะครับตัดทรงนี้ก็ดูหล่อดูเท่เช่นเดียวกันครับ ถึงทรงต่อไปเลยนะครับ skinhead fade สูงนะครับ fade ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เพิ่มความเท่ด้วยการกันหน้าผากนะครับสำหรับใครที่ชอบสั้นๆเท่ๆนะฮะแบบนี้ก็ดูสั้นเรียบร้อยดีนะครับ มาดูทรงผมถัดไปกันเลยครับทรงนี้เรียกว่าทรงโมฮอคนะครับจุดเด่นของทรงนี้ก็คือด้านบนจะเป็นแหลมๆนั่นเองนะครับส่วนด้านข้างเราจะเอาเป็นรองทรงสูงกลางต่ำก็แล้วแต่นะครับแต่น้องคนนี้เป็นรองทรงกลางนะครับแล้วก็กันหน้าผากให้น้องแบบให้มันเข้ากับทรงผมนะครับแบบว่าดูแล้วเท่เลยทีเดียวนะฮะ ทรงผมถัดไปนะครับทรงนี้เป็นทรงยอดฮิตในตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ตัดก็ดูหล่อดูเท่นะครับก็คือทรงเปิดข้างลากไซนะครับเด็กคนนี้นะฮะอยากไว้หน้าม้าด้วยนะครับก็จัดให้เลยนะครับดูหล่อดูเท่สมวัยเลยทีเดียวครับ มาถึงทรงยอดฮิตตลอดกาลนะครับก็คือทรงนักเรียนเองนะครับเป็นทรงมาตรฐานนะครับไม่ว่าเด็กทุกคนนะครับที่กว่าจะโตขึ้นมาก็ต้องได้ผ่านทรงนี้มาแล้วกันทั้งนั้นนะครับ เป็นไงบ้างครับกับทรงผมเด็กที่ผมได้นำมาฝากกันนะครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันบ้างนะครับ ถ้าถูกใจทรงไหนนะครับ ก็เปิดคลิปนี้ให้ช่างที่ร้านตัดผมดูได้เลยนะครับ ว่าจะเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อยากได้ความรู้ดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมนพดีไซน์สวัสดีครับ